เมนูสร้างอาชีพวันนี้ ต้มตือฮวน
และวิธีล้างไส้ใหญ่หมูให้ไม่มีกลิ่น
เอาไม้เสียบช่วยกลับด้านในออก เอาใบตองขยำรูดสิ่งสกปรกและไขมันล้างดับกลิ่นด้วยน้ำส้มสายชูและเกลือ
ล้าง แล้วล้างน้ำสะอาด
ทำซ้ำ 3-4 ครั้งในอื่นๆ
เครื่อง
อย่างไส้อ่อนและกระเพาะโครงหมูกระดูกเล้งน้ำสะอาดแล้วนำไปต้มในน้ำเกลือ
ซี่ ล้าง
5 นาทีใหญ่ๆ
งาน
แบบนี้ก็ต้องหยิบหม้อสตูเฟลลี่ตาหัวม้าลายเครื่องหมูที่ต้มไว้ประมาณ
ใส่
3 โลกาดดองอีก
และผักกาด
3 หัวเต็ม ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยเกลือน้ำตาลกรวดผงปรุงรสเติมน้ำเปล่า 1 ชั่วโมงครึ่ง
ใส่ เกลือ ตุ๋น
ระหว่างนี้ก็เอาตับขยำกับน้ำแป้งมันไว้
พัก
1 ชั่วโมงแล้วนำไปล้างน้ำสะอาดกระเทียมเจียวตุ๋นได้ครบเวลากาดดองขึ้นแยกไว้ถาดตักเครื่องหมูแยกไว้อีกถาดเติมน้ำเปล่า
ทำ ตุ๋น ตักผัก หนึ่ง เติม
3 ลิตรช้อนไขมันที่ลอยหน้าออกให้หมดปรุงรสด้วยเกลือซีอิ๊วขาวและซอสฝาเขียวต้มให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะนำเครื่องในและผักกาดดองมาหั่นและน้ำซุปก็เดือดพอดีช้อนฟองที่ลอยหน้าออกให้หมดจะได้น้ำซุปใสสีสวยเชงๆตือฮวนเจ๊ตุ้ยเปิดแล้วจ้าอย่าลืมลวกตับด้วยเสิร์ฟก็จัดเรียงเครื่องซะหน่อยนำไปราดน้ำซุปร้อนๆน่ากินอย่างแรงเลยค่ะทุกคนกระเทียมเจียวและพริกไทยเยอะๆปรุงรสตามอัธยาศัยชอบเผ็ดเปรี้ยวเค็มข้าวฉ่ำๆแซ่บๆลุย
ต้ม ดี ก็จะ ร้าน อ้อ ตอน ใส่กระ ที่ ราด